สวัสดีค่ะ Rhytamat นะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาเปิดกลุ่มอัลบั้ม K-POP เย่ไปดูกัน ฟ้าก็อยากจะให้ทุกคนลองคิดนะคะว่าตัวเองเนี่ย เริ่มติ่งเกาหลีกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ตัวฟ้าเองเนี่ยติ่งตั้งแต่ม.2 ม.2 เกือบจะขึ้นม.3 แล้วตอนที่เพลง Gee ออกอะค่ะ เพลง Gee ออก ใช่ใช่ จริงๆก่อนหน้านี้ก็สนใจมาแล้วนะคะ แต่ว่าแบบไม่ได้จริงจัง พอ Girls' Gen ออกเพลง Gee มาปุ๊บ เราก็เริ่มเข้าไป search อินเทอร์เน็ต ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้นแล้ว ฟ้าก็เลยชอบ Girls' Gen ตั้งแต่ตอนนั้นโซนยอชิแดนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นมา แล้วก็เริ่มซื้ออัลบั้มวงนี้เป็นอัลบั้มแรก ในชีวิตการติ่ง อัลบั้มแรกที่ฟ้าซื้อมาในชีวิตติ่งก็คือ นี่โซวาเนมาเนปะนะ อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เก็บมาตั้งแต่ ประมาณ7ปีที่แล้ว 7-8 ปีที่แล้วนะ มันเป็นอันที่ฟ้าซื้อมาใหม่ ประมาณสักปี 2013 2014 นี่แหละ เพราะว่าด้วยความผีของฟ้า ผีมาก เพราะว่า เนี่ย ฟ้าแกะไอเนี่ย แกะเอา photobook ออกมา เพราะคิดว่าจะเก็บไว้ดู ก็แกะออกมาหมดเลยนะคะ ทั้งอัลบั้ม Tell Me Your Wish อัลบั้ม อันนี้ Girls' Generation แล้วก็อัลบั้ม Gee ที่ฟ้าซื้อแบบใกล้ๆกัน ก็แกะออกหมดเลย แล้วพอคิดได้ก็แบบ เอ้า แล้วเราจะแกะทำไมวะ มันเสียของมากอะ่ะ ก็เลยไปซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อเป็นเวอร์ชันเกาหลี อันนั้นจำได้ว่าซื้อเป็นเวอร์ชันที่แต่ GMM เนี่ย เป็นผู้ดูแล ลิขสิทธิ์เพลงของค่าย SM ในไทย ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น SM True แล้วเรียบร้อย ค่าขนมตอนนั้นเนี่ย แปลเปลี่ยนมาเป็นอัลบั้ม K-POP ทั้งนั้นจำได้ว่า ตอนนั้นน่ะได้สัปดาห์ละ500บาทนะคะ ช่วงประมาณม.2 ม.3 อ่ะม.2 ม.3 ม.4 ได้สัปดาห์ละ500บาท เสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะมันก็แบบไม่ได้มีปัจจัยอะไรเยอะ ก็เก็บเงินมาแล้วก็ซื้ออัลบั้ม K-POP ได้เยอะมากๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นในค่าขนมฟ้าทั้งนั้นแหละ จากหน้าร้านในร้านขายซีดี ในห้าง ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็น สั่งของในเว็บ ไม่พอ เริ่มเปลี่ยนมาเป็นเราสั่งเองมาจากชิปปิ้งมาจากเกาหลี แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฟ้าติ่ง Girls' Gen มากๆใช่ไหมคะจนซื้ออัลบั้มทุกเวอร์ชั่น ในญี่ปุ่นอะที่เป็นซิงเกิลอะของญี่ปุ่นอะ ซื้อทุกเวอร์ชั่นจริงๆ แล้วคืออัลบั้มญี่ปุ่นอะแพงมากจริงๆ แล้วคือแพ็กเกจมันไม่ได้คุ้มเหมือนแบบของเกาหลีของเกาหลีถูกกว่าและแพ็กเกจมันคุ้มกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เวอร์ชัน A แล้วเวอร์ชัน A มันแพงมากๆอะค่ะ ถึงจะโอเคคุ้มแต่มันก็แบบ fail ตรงที่แบบว่าเสียตังค์แพงมากแล้วแบบ ของ บางอันแบบไม่มี photobook ให้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ นะ ติ่ง Girls' Gen มากๆก็ยังติ่งอยู่มากๆแต่ว่าติ่งเพิ่มวงที่2คือ f(x) f(x) นี่ก็ซื้อทุกอัลบั้ม ยกเว้นแต่ว่าไม่ได้ซื้อของที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาวงที่3ก็คือ Apink Apink นี่ซื้อซีดีญี่ปุ่นเกือบทุกเวอร์ชันในทุกๆซิงเกิลเหมือนกันมาวงที่4นี่คือ Red Velvet Red Velvet นี่ก็ เจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะจริงๆอัลบั้มที่ซื้อซ้ำมากที่สุด นั่นเองจ้ะ Red Velvet อัลบั้ม The Velvet ต้องทำถึงขนาดนี้ อัลบั้มที่ fail ที่สุดตั้งแต่ซื้อมา มันไม่ใช่อัลบั้มจากเกาหลีหรอกนะคะมันเป็นอัลบั้มที่ทำในญี่ปุ่น ให้ทุกคนดูเนี่ย ปาปารัสซี่ นะคะ ทุกคนดูมันเหมือนน้ำแพ็กเกจ ไปรู้ มีแค่นี้ บาย จริงๆอันนี้มันเหมือนมีเป็นเวอร์ชันหนังสือพิมพ์ด้วย หรือเปล่าจำได้ซื้อมาอยู่แต่ บางงานก็คือมันไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ย้ายที่อยู่บ่อยตั้งแต่จบม.6 มาย้ายที่อยู่บ่อยมาก แพ็กเกจที่อลังการที่สุดก็ต้องเป็น ไม่ใช่เริ่มเคป๊อปอีกเหมือนกัน อันนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็จะอันนี้แต่ข้างในจะเป็นกระเป๋าตรงนี้ก็เป็น ซีดีตรงนี้ก็เป็น photobook มันใหญ่ตรงที่ใส่กระเป๋ามานี่ แพ็กเกจที่ฟ้าชอบมากที่สุดก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ค่ะ ที่แบบว่าหน้าปกมันจะแข็งๆหน่อยเพราะว่ามันเก็บได้นาน มันไม่เหมือนกระดาษมันไม่ยุบไปเพราะว่า เคาะ เสียงดัง และคือชอบที่เทียร่ามีแพ็กเกจอย่างนี้เยอะมาก เสียดายที่หลังๆไม่ค่อยได้ทำ ส่วนแพ็กเกจที่อยากให้ปรับปรุงมากที่สุดไม่ชอบอ่ะไม่ปรับปรุงก็ได้หรือปรับปรุงก็ดีแต่ไม่ชอบอ่ะ ก็คือแพ็กเกจที่มันต้องแบบ ดันขึ้นมา แล้วก็ดันนี้ขึ้นไป คือแบบ เสียงกระดาษหน้าปกมันขาดมากแล้วฟ้าไม่ชอบให้อะไรที่แบบว่ามันไม่อยู่กับร่องกับรอยอ่ะ คือแบบมันต้องอยู่ คือถ้าเราถอดอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งเนี่ย ปกมันก็จะแบบว่า มันก็จะไม่พอดี ซึ่ง มันไม่คูลอ่ะมันไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่อย่างนี้มากกว่า แต่คือไม่ชอบที่เป็นอย่างนี้นี่แหละ ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบแพ็กเกจอ่ะ แต่ซื้อมาเยอะด้วยนะทำไงได้อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ไม่ชอบก็คือ แพ็กเกจที่เป็นกระดาษอย่างนี้ค่ะ คือมันเสี่ยงมากเลยกับการแบบยับยุยี่อ่ะอันนี้ดู แพ็กเกจที่แบบ ทำฟ้าปงมาที่สุดก็คือ Girls' Gen I Got a Boy ดูค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่า นะคะ จริงๆแล้วปกติแล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชันซอยอน จริงๆแล้วปกติแล้วมันจะมีนี่ ที่ใส่ซีดีมาอย่างดีใช่ไหมคะ แล้วกาวตรงเนี้ย มันไม่ดีอ่ะมันหลุดไปหลายอันแล้วอ่ะ ฟ้าจำได้ว่าฟ้าซื้อมาทั้งหมด9เวอร์ชัน ขาดแต่เวอร์ชันของพี่ไทยอน แต่ <laughs> ตั้งแต่ย้ายที่อยู่ใหม่ฟ้าเหลือแค่เวอร์ชันรวมเวอร์ชันซอยอนแล้วก็เวอร์ชัน พี่โซสิย้ายที่อยู่มาบ่อยมากๆฟ้าก็เหลือ เวอร์ชันรวมเวอร์ชันพี่เจสสิก้าแล้วก็เวอร์ชันพี่ซอยอนนะคะ แล้วคือซีดีหายไป2อัน หรือเราซื้ออัลบั้ม SM บ่อยมากก็ไม่รู้เลยแบบนะ อันนี้ก็คือแง่มันอย่างนี้ก็โอเคอยู่ นี่ photobook ก็โอเคกล่องหนาไปไหม คือถ้าตรงนี้ทำให้แบบว่ามันล็อกพอดีกันแบบว่ามันไม่เลื่อนอย่างเงี้ยมัน จะดีมาก แต่จริงๆฟ้าก็ถึงจะบ่นยังไงนะฟ้าก็ยังตามหาอยู่นะคะ ทุกเวอร์ชัน นอกจาก3เวอร์ชันนี้คือฟ้าแบบเพิ่งมารู้เมื่อวานแล้วแบบ เฮ้ยอัลบั้ม I Got a Boy มันหายอ่ะ มันหายไปได้ยังไงอ่ะไม่เหลือแค่3เวอร์ชันนะอุตส่าห์ซื้อเก็บไว้ได้ตั้ง9เวอร์ชันขาดแค่เวอร์ชันพี่ไทยอนซึ่งหาซื้อไม่ได้ เลยมันหาซื้อยากมาก ก็คงต้องไปงมใน eBay สินะทุกคนดูนะคะว่า สองอันนี้ ต่างกันยังไง ฟ้าจำได้ว่ามีอันนึงซื้อเวอร์ชั่นที่ผลิตในเกาหลีอีกเวอร์ชันหนึ่งซื้อที่ผลิตในญี่ปุ่น ก็คือดูสิว่าบ้าถึงขนาดไหน ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะซื้อแต่ อัลบั้มที่เกาหลีแหละเพราะว่ามันคุ้มค่ากับเงินมากกว่าด้วย จริงๆอันเนี้ยมันก็มีหลายอันที่หายอ่ะหายไปแบบ ตามการที่เราย้ายบ้านมาบ่อยๆฟ้าก็ตั้งใจว่าตั้งแต่มีห้องที่บ้านเนี่ยห้องที่บ้านและ เราก็จะทำให้ห้องของเรา เหมาะกับเราเป็นเหมาะกับการเป็นติ่งมากยิ่งขึ้นนั่นคือไปจัดที่ จัดชั้นวางอัลบั้ม K-POP จัดเรียงวางคือแบบ พอเราได้จัดปุ๊บอะ มันก็จะฟินอยู่ในใจก็แบบ นอนมองของสะสมของเราอะไรเงี้ยมันก็แบบปลื้มใจเป็นขนาดนั้น แล้วก็อัลบั้มที่ดีใจมากที่สุดนะคะก็ต้องเป็น เสียใจของมันก็มันสครีมเค้ก นี่ อัลบั้มที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะคะก็คือ For Design นั่นเอง ที่ไปดูได้ที่คลิป วิธีการเข้างานแฟนไซน์นะคะอัลบั้มหนึ่งที่ฟ้าได้เข้าใจก็คือเป็นอัลบั้ม The Velvet นี่แหละ แต่ว่าฟ้าก็เอาไปลายเซ็นไปเชยชมอยู่ที่ห้องที่คอนโดนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาลืมเอามา ด้วย ฟ้าก็ตั้งใจว่าถ้าไปเกาหลีฟ้าก็จะไปเหมา ซีดีมาให้หมดแล้วก็เพลงไหนที่เราชอบซิงเกิลในปีที่แล้วเราก็จะซื้อมาด้วยก็คิดว่ามี TT Laboum ซังซังโตฮากิ แล้วก็อูโจโซนอ I Wish ที่ชอบ ฟ้าก็ตั้งใจที่ไปเก็บมาด้วยแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าจะซื้อเลยอัลบั้มไหนบ้างเพราะว่าแค่จะไปเก็บของ Red Velvet f(x Kirjen Apink ก็เยอะมากแล้ว อ๋อใช่ NCT ด้วยจะซื้อเรื่องของ NCT ถ้าเกิดว่าฟ้าได้อัลบั้มมาครบๆแล้วนะคะฟ้าก็จะมา เปิดการจัดห้องจัดวางจัดเรียงอัลบั้ม K-POP ที่เป็นสุดความสุขของเรา ให้ได้ชมกัน แต่ก็คงยกเว้น I Got a Boy แหละเราจะไปหามาจากไหน มันแพงตอนนี้เขาขายกันแพงมากอ่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่ที่ฟ้าจะเอาซีดี K-POP สุดที่รัก มานำจัดวางเรียงไว้จ้า อื้อเลยแหละ หลังจากไปเกาหลีปุ๊บ จะมาจัดให้ทุกคนได้ชมกันเย้มาเปิดให้ทุกคนได้ชมกันนะ วันนี้ไปแล้ว